ถึงเวลาเปย์ตัวเองแล้ววันนี้พิมมาเปย์ตัวเองที่ร้าน kanekoji ค่ะเป็นสวนรุมแบรนด์เนมครบวงจรมีทุกแบรนด์ให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยค่ะแถมราคาคือถูกมากบรรยากาศคือเหมือนอยู่ในช็อปแบรนด์เนมเลยค่ะพนักงานดูแลดีมาก
ทำให้พี่ลืมออมเม็ด ใช่แฟนรำให้หนูได้ไหมบางกอกพ่อมดเล่นไหมสลับกันพกสลับกันรักสลับกันจับได้ หนูใจดีน่ารักเป็นสโน ไวท์งามเลิศปัตตภีเลย ว่ามาให้ อยากมีฉันที่ลูก
ไม่ต้องไปต่อแถวในห้างอีกต่อไปแล้ว มีทั้งหมดสองชั้นสี่ห้องอลังการมากๆเลยค่ะทุกคน
อยากเป็นเจ้าหญิงจัสมินจะพาพี่ฟินขี่พันกับหนู
เตะตาใบนี้ก่อนเลยค่ะเพราะว่า Bottega ใบนี้เคยเล็งที่สิงคโปร์แต่ว่าที่เนี้ย
อยากเป็นเจ้าหญิงนิทรารอพี่ขี่ม้ามาจุมพิษหนู
ราคาถูกกว่าในช็อปอีกค่ะ โอ้ยไม่ซื้อไม่ได้แล้วแม่มีทั้งของมือหนึ่งมือสองสามารถดูใน tag ประกอบการตัดสินใจได้เลยค่ะ
อยากมีเวทมนต์ มาให้เป็นนายบลู อาคิโอ
มีใบเล็กใบใหญ่ accessory ครบเลยค่ะใครอยากขายกระเป๋าที่นี่ก็มีบริการฝากขายด้วยนะคะไม่มีคิดบริการเพิ่มเติมด้วยมาถึงไฮไลท์แล้วค่ะห้องรวมชาแนลและ
คอนฟันโดน้อง น้ำม love อยากเป็นเฮไมโอนี่จะเสกให้พี่มารักกัน
Hermès โอ้ย
จะทำให้พี่ได้รู้ว่ารัก
happy ไม่ไหวดูหน้าก็รู้นะคะไม่ว่าจะรุ่นอะไรก็มีครบหมดเลยค่ะ อย่างน้องหัวใจนี้นะคะ หายากมากๆที่นี่ก็มีค่ะ มีทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่เลือกไม่ถูกเลยค่ะว่าจะเอาไซส์อะไรดีชาแนลยี่สิบสอง ที่ทุกคนตามหาที่นี่ก็มีนะคะ มาถึงนางเอกของเรา Hermès ค่ะ สวยทุกใบเลย ดูสายตาสิอ้อนวอนผู้จัดการสุดฤทธิ์ผู้จัดการบอกว่าซื้อเองนะคะน้อง มาที่นี่ก็คือไม่อยากกลับเลยค่ะ happy มากๆจริงๆ ใครกำลังอยากช็อปกระเป๋าแนะนำที่ kanekoji เลยค่ะ ส่วนพิมพ์ขอกลับบ้านไป unbox ก่อนนะคะ bye.